ปัจจุบันความต้องการปริมาณโลหิตสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่โลหิตสำรองมีไม่เพียงพอ แม้วิทยาการด้านการแพทย์จะเจริญก้าวหน้า การรักษาพยาบาลพัฒนาดีขึ้นตามลำดับ แต่ไม่มีสารหรือสิ่งผลิตใดสามารถทดแทนเม็ดโลหิตที่ร่างกายมนุษย์สร้างขึ้นได้ โลหิตจึงเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ยึดมั่นหลักการดำเนินงานด้วยแนวคิดตอบแทนคุณแผ่นดิน จึงจัดโครงการ เครือเจริญโภคภัณฑ์มุ่งสู่ร้อยปีทำความดีด้วยการบริจาคโลหิต โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมเป็นสำคัญ
ปีนี้เราได้ดำเนินการที่ภาคเหนือนะคะเป็น ซี พี Blood Donation Day จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่ มี ผู้ที่มาเป็นนักท่องเที่ยวเยอะ อัตราการใช้เลือดสูง เพราะฉะนั้นเมื่อมีเคสผู้ป่วยหนักๆ เกิดขึ้นเขาก็จะส่งต่อมาทำการรักษาที่ จังหวัดเชียงใหม่
นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนยังได้รับความสุขความอิ่มเอมใจที่ได้เป็นผู้เสียสละให้กับผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ เพื่อให้บุคคลที่ได้รับมีลมหายใจต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้
เคยได้รับบริจาคจากเลือดของคนอื่นด้วยอะค่ะแล้วคือตอนนั้นเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือหมายถึงวันนี้แล้วก็ต่อๆไปอะค่ะก็อยากจะตอบแทนเขามั่งจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นมั่ง
เครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมรักษาชีวิตที่มีค่าให้กับแต่ละครอบครัว เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้ได้มาร่วมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป